นอนไม่หลับมันเกี่ยวกับสารในสมองไม่ใช่เหรอ
โอเคสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีซี
เป็นคำถามที่ดีนะครับปัญหาในการนอนของคุณสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยอันนี้ไม่เถียงเลยนะครับเพราะว่าสารในสมองเนี่ยเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับหลายๆอย่างเพื่อที่จะอำนวยเมลาโทนินเซโรโทนิน
วันนี้ผมก็มาเล่นหนังที่ชื่อว่า เดินทางในสมุทรมหาสมุทร
growth hormone นะแต่ไตก็เป็นส่วนหนึ่งเมื่อไตของคุณมีระบบการกรองสารพิษถดถอยลงหรือทำงานผิดปกติสารพิษก็จะคงอยู่ในเลือดเมื่อสารพิษอยู่ในเลือดแล้วไตของเราในฐานะเป็นฟิลเตอร์หลักเครื่องกรองน้ำหลักของระบบเลือดทำงานได้กระท่อนกระแท่นสารพิษก็จะยังคงอยู่ในเลือดแทนที่จะถูกขับออกจากร่างกายทางปัสสาวะกระบวนการนี้จะส่งผลให้คุณนอนหลับยากประมาณว่ามีสารพิษที่ก่อการอักเสบระดับเซลล์อยู่ในร่างกายท่านผู้ชมนะครับสัญญาณโรคไตอย่างที่สามคือผิวแห้งแล้วก็มีอาการคันบางทีผิวแตกเลยนะครับใครเป็นหนักๆผิวแห้งคันมันเป็นโรคผิวหนังไม่ใช่หรอมันเกี่ยวอะไรกับไตจริงอยู่ว่าการที่ผิวของเรามีอาการแห้งคันสามารถวินิจฉัยได้ว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากปัจจัยภายนอกแต่อาการเหล่านี้ก็สามารถมีต้นเหตุจากภายในได้เช่นกันแล้วโรคไตก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่สามารถทำให้อาการผิวแห้งเกิดขึ้นอาการผิวแห้งจากโรคไตก็ตามนี้เลยนะครับรูปนี้ไตที่แข็งแรงสามารถทำหน้าที่สำคัญได้หลายอย่างอย่างเช่นช่วยขับของเสียและของเหลวส่วนเกินออกจากร่างกายช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงช่วยให้กระดูกเราแข็งแรงทำงานเพื่อรักษาปริมาณแร่ธาตุในเลือดให้เหมาะสมโซเดียมมาไตก็กรองออกไปโพแทสเซียมมาเยอะเกินเหตุก็กรองออกไปซะเป็นฟิลเตอร์อัจฉริยะแต่เมื่อไหร่มันทำงานได้ไม่ดีผิวแห้งและคันจะเกิดขึ้นเป็นสาเหตุการเตือนโรคแร่ธาตุและกระดูกแน่นอนว่าโรคเหล่านี้มักจะมาพร้อมกับโรคไตเมื่อไตไม่สามารถรักษาสมดุลแร่ธาตุได้แล้วสารอาหารในเลือดของคุณก็จะผิดเพี้ยนไปอาการผิวแห้งคันตามผิวหนังก็จะเกิดขึ้นในที่สุดถ้าท่านผู้ชมได้ความรู้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่น่าจะได้ความรู้เช่นเดียวกันด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็ยิงมาข้างล่างได้เลยในช่องคอมเมนต์จะเป็นที่ที่เห็นที่สุดครับสัญญาณที่สี่ของโรคไตคือปัสสาวะบ่อยฮะฉี่บ่อยเนี่ยนะคะเป็นสัญญาณเตือนโรคไตได้ด้วยเหรอใช่แน่นอนครับแต่ไม่ใช่ว่าดื่มน้ำเยอะแล้วปัสสาวะบ่อยนะต้องเป็นแบบดื่มน้ำปกติแล้วก็ฉี่มากเกินไปบ่อยเกินไปนี่แหละครับถ้าท่านผู้ชมเริ่มรู้สึกตัวว่าปัสสาวะบ่อยขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืนเนี่ยตื่นขึ้นมาฉี่หลายครั้งแทนที่เมื่อก่อนแค่ครั้งเดียวอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคไตแล้วนะเมื่อแผ่นกรองของไตคุณเสียหายการกระตุ้นให้ร่างกายของคุณขับปัสสาวะออกมาก็จะเกิดบ่อยขึ้นบางครั้งอาการเหล่านี้มักจะเป็นสัญญาณเตือนของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรือโรคต่อมลูกหมากในผู้ชายก็ได้ด้วยครับสัญญาณที่ห้าปัสสาวะเป็นเลือดถ้าเกิดท่านผู้ชมฉี่ปนเลือดเมื่อไหร่มันจะไม่เห็นว่าเป็นสีแดงนะครับแต่ว่ามันจะเห็นว่าฉี่เป็นสีน้ำตาลเพราะว่าเลือดสีแดงใช่ไหมผสมกับสีเหลืองของฉี่เรามันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีขุ่นๆนะครับการฉี่เป็นเลือดเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเเสบมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งกระเพาะ
ซึ่งตอนนี้ผมกำลังประกอบเรืออยู่ วาง เฮ้ยวาง วาง โอ้ผิดกดผิด กดผิดกดผิด อื ม เออ โอเคโอเค อื ม แล้วก็ วาง อืม อื ม คือตัวคนคือตัวละครผมก็เหมือนเดิมนะ แต่แค่ไม่รู้กันทำไม ทำไมเป็นแบบนี้ โอเค โอ้ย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  แล้วก็เอ้า เอ้า วาง โอเค แล้วก็เติมน้ำมัน อืมผมว่า อืม
โอเคนะ
ปัสสาวะอุบัติเหตุการฉีกขาดของท่อปัสสาวะ
ตอนนี้ผมกำลังเติมน้ำมันอยู่
แต่ก็สามารถเกิดขึ้นจากโรคไตได้ด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเห็นเลือดในปัสสาวะของคุณ
เฮ้ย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 
หมายความว่าไตของคุณกำลังอ่อนแอแล้วครับ ตามธรรมชาติกลไกของไตที่แข็งแรงนะ มันจะไม่ปล่อยเซลล์เม็ดเลือดออกทางปัสสาวะ
โอเค
ร่างกายเราจะขับเพียงแค่ของเสียออกทางปัสสาวะเท่านั้น
อันนี้ก็จะ
เมื่อตัวคัดกรองไตเสียหาย
อืม
เซลล์เม็ดเลือดเหล่านี้ก็จะเริ่มรั่วออกสู่ปัสสาวะส่งผลให้คุณมีอาการฉี่เป็นเลือด
โอเค ผมก็เริ่มไปเลยนะครับ
หรือว่าฉี่เป็นสีเข้มสีน้ำตาลที่สำคัญอาการนี้นอกจากช่วยบอกโรคไตได้แล้ว
โอ้ my god ดีขึ้น เสียงอะไรเนี่ย
ยังสามารถบอกโรคเนื้องอกนิ่ว้ในไต
เฮ ย
หรือการติดเชื้ออื่นๆได้อีกด้วยครับ
บินบินบินเลี้ยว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 
สัญญาณที่ หก ของโรคไตก็คือปัสสาวะเป็นฟอง
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว
โค้ชแบงค์ครับคนเราฉี่เป็นฟองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
อื
ลองถามเขาดู
ม
ปกติแล้วคนเราจะฉี่เป็นฟองอยู่แล้ว โดยเฉพาะคุณผู้ชายฉี่ลงไปในโถปัสสาวะเนี่ย มันก็จะมีค่อนข้างจะเป็นฟองแต่ทีนี้ที่เป็นฟองที่เขาเรียกว่าเป็นฟอง
เกตฉี่ตัวเอง เวลาฉี่
อืม
ก็คือมันจะเป็นฟองฟอดไม่แตกไม่หายไปมันไม่เป็นปกติแต่ถ้าเกิดฉี่แล้วมันยังน้ำมันก็เหมือนแบบเกิดฟองขึ้นนิดนึงแล้วก็
ไม่ใช่อันนี้เป็นฟองเบียร์เปรียบเทียบให้ดู
อืมเฮ้ยขึ้นก่อน
ค่อยๆหายไปอันนี้เป็นฟองครับถ้าเกิดฟองพวกนี้อยู่นานแล้วมันยังไม่ยอมแตกไปไม่หายไป
ต้องเธอต้องเกตฉี่
อันนี้คือสัญญาณโรคไตแล้วครับปัสสาวะที่มีฟองส่วนมากจะเกิดจากโรคเบา
นี่เธอกดแล้วอ่ะมันยังเป็นฟองอยู่เลย
เลี้ยว
หวานและโรคความเสียหายใน
เธอกดลงไป
เลี้ยว
จึงไม่สามารถดูดโปรตีนกลับเข้าหลอดเลือดได้อย่าง
แล้วอ่ะมันยังมีฟองอยู่ในถุงอยู่เลย
ไม่ได้เลย
ดีโปรตีนเหล่า
ก็เลยงงว่าเอ๊ะ
ใช่ไหม
นี้จึงรั่วออกมาเป็นฟอง
มันเป็นเพราะอะไร
เลี้ยวซ้าย
อยู่ตามปัสสาวะ ภาษาชาวบ้านเขาบอกโปรตีนรั่วเพราะฉะนั้นคุณจึงมีฟองอันนี้สังเกตได้ง่ายๆครับและที่ฉี่ปรากฏ
ลองดิ ลองฉี่แล้วไม่ต้องกดแล้วก็ดูเลยว่า เป็นฟองไหม
เอ่อ
ฟองเหล่านี้คือในชักโครกเหมือนในรูปนี้
ฉี่ ฉี่เสร็จแล้วก็
เฮ้ย
เลย
ยังไม่
เฮ้ย
มันจะบ่งบอกเรา
ต้องกดแล้วก็
เลี้ยว
ให้คุณ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
เลี้ยวเลี้ยว
เปลือกของไตเปิดออกมาดูจริงนะครับว่าฟองขึ้นแบบนี้เลยครับ
ลองเลย ลองไปเจาะเจาะเลือดก่อนแล้วค่อยขึ้นมาดู
ถ้ายิ่งฟองเหล่านี้มีปริมาณมากเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ยิ่งบ่งชี้ว่าโปรตีนของคุณเลือดของมันเยอะมากเท่านั้นและมันมีลักษณะเหมือนฟองไข่เจียวก็เพราะว่าฟองพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นอัลบูมิน
อืม อืม
มันเป็นโปรตีนชนิดเดียวกันกับที่พบในไข่ของเราทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปก้มดูสักนิดนะครับ
นี่ผมมาแบบผมขับเหมือนอาดัตตี้อาดัตตี้ฟิล์ม
เจอฟองรีบก่อนจะได้รีบ
อื
ที่เขาเรียกว่าโปรตีนรั่ว
รักษาตัว
ม
สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมีปัญหา
ก็คือ
อ
สุขภาพในโรคประ
รั่ว
ื
จำตัวไม่รู้จะกินอะไรเพื่อบำรุงร่างกาย
ม อื
ทักแชทมาคุยกันที่ไลน์ได้นะครับ
ม
แอทโค้ชแบงค์ไนน์โฟร์ ผมและผู้เชี่ยวชาญพร้อมที่จะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาให้ท่านผู้ชมแล้วสัญญาณเตือนโรคไตอย่างที่
โอเค
เจ็ดเปลือกตาบวม ประมาณว่าตื่นขึ้นมาแล้วกระบอกตาบวม
เฮ้ย
เปลือกตามันเกี่ยวกันอย่างไร
นั่น เฮ้ยฉลาม
ว่ากัน เกี่ยวกันแน่นอนครับ อวัยวะของเราทุกๆส่วนเนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกันสามารถบอกอาการได้
เดี๋ยวรออะไรอ่ะ
ไตมีส่วนช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายของเรา
ฉลามมองไม่เห็นนะ
มีสารพิษน้อยลงทำงานได้อย่างปกติ
ขี้เป้า
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอาการที่แสดงออกมาภายนอกจะมีประมาณว่าเปลือกตาบวมเป็นอันหนึ่งสมมติคุณสังเกตนะครับ
โอเค เฮ้ยซอมบี้
เวลารับประทานอาหารรสเค็มจัดมื้อค่ำในตอนเช้าพบว่ารู้สึกตัวบวมขึ้นเล็กน้อย
ขี่น้ำโพไซดอน
เปลือกตาก็บวมเห็นได้ชัดเจน เหมือนในรูปนี้เลยครับสารอาหารที่ลงในอาหารดึงน้ำในร่างกายเอาไว้ไม่ให้ขับออก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยิ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมเป็นคนชอบนอนตะแคงข้างไปข้างหนึ่งเปลือกตาข้างนั้นจะบวมมากกว่าอีกข้างหนึ่งเพราะว่าน้ำจะไปคั่ง
ผีบินได้
ออกซิเจน
อยู่ข้างที่เรานอนตามแรงดึงดูดของโลกและผู้ที่เป็นโรคไตมักจะมีน้ำในร่างกายมากกว่าปกติอยู่แล้วด้วยทำให้เกิดการบวมขึ้นอย่างชัดเจนครับสัญญาณโรคไตที่แปดก็คือเท้าบวมคล้ายๆสัญญาณที่เจ็ดนะครับส่วนมากผู้ป่วยโรคไตจะมีอาการบวมตามตัวหรือเปลือกตาหลังกินเค็มความเค็มเข้าไปทำให้น้ำในร่างกายสะสมและบวมเท้ากับบวมเปลือกตาเนี่ยมันต่างกันยังไงคะดีมากครับคือเท้าบวมเนี่ยเป็นอาการสุดท้ายของอาการบวมทั้งตัวแล้วนะครับก่อนที่จะเท้าบวมเปลือกตาคุณต้องบวมก่อนแล้วตัวคุณต้องบวมก่อนจึงจะมาถึงที่เท้าได้ท่านผู้ชมสามารถทดสอบตัวเองได้โดยการลองเอานิ้วกดที่เท้าดูสักพักแล้วปล่อยตามรูปนี้เลยนะครับถ้าเกิดเห็นว่ายังมีรอยบุ๋มคงไว้อยู่เนี่ยแบบไม่หายมันไม่เด้งกลับ
เฮ้ยปลาหมึก เบอร์เกอร์ เย่ กิน เฮ้ย
เอออันนี้ก็บวมน่ากลัวเกิน
แสดงว่าคุณกำลังมีอาการบวมแน่นควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดวินิจฉัยโรคไตทันทีเลยนะครับเพราะอาการบวมเหล่านี้อาจจะไม่ได้บอกโรคไตอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวกับโรคหัวใจและโรคตับด้วยครับวันนี้พี่แป้งมีซีรีส์ใหม่ชื่อว่าวิชาการแพทย์
เชื่อเลยนะขอจบคลิปแค่นี้นะ เออ เออ เพื่อ อือ
แต่แต่วันนั้นอ่ะที่บวม
เรื่องแล้วนะครับให้ความรู้
ให้ตัว
ที่ไปอ่ะหมอผู้หญิงเขาก็บอกว่า
และเล่านิทานสนุกสนุกฟังเพลินๆอาจจะดูในช่องคลิป
คือมันมันมีเสี่ยงเสี่ยง
อื
นี้ได้เลยครับกดได้เลยนะ
เสี่ยงอะไรนะหัวใจเสี่ยงเสี่ยง
ม
ใครที่เป็น
หัวใจโต